ขายทิ้งเลย มาแล้วครับวันนี้อาหารเช้า แค่ นมถุง
ข้าวผัดกับไข่ดาวกับทุกอย่างมิกเข้าไปด้วยกัน
ไม่ค่อยเห็นข้าวนะวันนี้ กินแต่เบาๆเบาๆ มันผ่าเบาไปแล้ว
เบาหวิว
ผ่าทาน
ไปแล้วครับ เข้าไป สำรวจ อันนี้เป็นสลัดนะฮะ อ๋อเราเอาคูปองมาตรงนี้อ้าวทีมงานผมทำไมต้องไปตรงโน้น
ได้สองฝั่งเลยค่ะ
อ๋อ
ทางนู้นก็มีคนรอรับอยู่
ก็คือว่าเราได้คูปองแล้วก็มาที่นี่
7 โมงเช้าถึง9 โมงครึ่งค่ะตอนไหนก็ได้
อ๋อ 7 โมงเช้าถึง9 โมงครึ่งนะครับ อันนี้อาหารนะทุกคนนะ มี ด้วยนะ อันนี้เป็นจุดปรุง มีแยม เปิดทำอะไร เฮ้ย นี่ไข่กระทะ เดี๋ยวเราจะกินไข่กระทะนะครับเรา ต้องใส่ ซอสหน่อยนะ เอาเสร็จยังลูก ช้อนเหรอฮะ อันนี้เป็นไข่อะไรพี่
ไข่ดาวค่ะ
ไข่ดาว โอ้สวยจัง หน้าตาดีนะ อันนี้เป็น น้ำนะครับ
นี่นมผง อะไร
ขอนมหน่อยสิคุณทำนมให้หน่อยสิ
ฮะ นม
นี่ก็ผลไม้นะครับ สลัดบาร์สิหนู รับประทานอาหารเช้าของพวกเรา นี่นะฮะที่ ไร่กุสุมานะเราก็จะนั่งตรงนี้ จะมีวิวนะคุณ อันนี้ดูรีสอร์ทอีกฝั่งหนึ่งตรงข้าม ไม่แน่ใจว่าใช่ที่นี่หรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่มีคนมาเอา อาหารเยอะครับ ราคานี้พร้อมอาหารเช้านะคุณนะ ก็ดู ในเพจแล้วกัน
ไปเดี๋ยวเพิ่งเฮ้ยมันต้องมีนมตุ๋นมี
ครบยังอ่ะ เอามีขนมปังนะเรา
เออขาดนมตุ๋นเดี๋ยวขอนมตุ๋นกันแต่ว่าเดี๋ยวมันจะละลาย
มีนมตุ๋นมี
น้ำส้ม
น้ำส้มมีไอรายการน้ำนะ อันนี้ของเราที่จะกินเนาะ
อะไรของป้า
ไข่
แล้วเธอไม่ใส่ซอสใส่อะไรเลยเหรอ
ใส่แล้ว
ซอสมะเขือเทศนะ
ลูกชายกินข้าวผัดนะข้าวผัดกับไส้กรอก
เคี้ยวค่อยๆเคี้ยวเลยค่ะเคี้ยวโอ้โหสวยว่ะมึง
มีกาแฟไหมคุณ
โอ้
เอากาแฟให้เขาแก้วหนึ่ง
โอ้หั่นลูกนี้กันนี่เหรอ
กินข้าวกับ
โอเค
บรรยากาศธรรมชาตินะเหมาะมาก ดูสลัดผม
เอาถ่ายรูปให้เขาคนเดียวหน่อยดิตั้งอ่ะ เนี่ยตั้งอ่ะเอานมเย็นอันนี้นมร้อน
นี่นมเย็น
ใช่ค่ะอันนี้นมตุ๋นนมตุ๋น
นมร้อนนม เราจะทำนมตุ๋น
ดูสองช้อนพอไหม อ่า
ทำอาหารเช้า
อีกสักช้อนหนึ่ง
เอาไม่ใส่อาหารเช้า
ไหมค่ะ
เอากี่ช้อน
สองสาม
สอง ใส่อะไรอีกไหม
ที่พูดถึงตรงนี้
แค่นี้
แค่นี้ละค่ะ
ลองชิมดูว่า
นมอุ่น
นมอุ่นๆดีแล้วไม่ต้อง ทานนมจืดดีแล้ว
ทางโน้นกาแฟ กับนมอุ่น
ทานนม
ไม่ใส่นี่เหรอลูก
ไม่
อันนี้อาหารเช้า
อันนี้เย็น อันนั้นซีเรียลเขาใส่กับนมเย็น
อ๋อ
สวยเอาไหม
เราได้ครบแล้วครับกาแฟ
แต่ไม่ได้เป็นนมขอเป็นนมมัน
ขนมปัง สลัดนะผมนะ แล้วก็วิว
สลัดก็น่ากินเนี่ยเอาสลัดเลย
นมอุ่นของลูกชาย
ร้านไร่แมงมุม
ตรงนั้นเป็นคาเฟ่ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
ตรงนั้นเป็นกาแฟสดนะทุกคน
ขอแบบสลัดผักได้ไหม
แล้วผมจะกินแล้ว มาทุกคน กินอาหารเช้ากัน ที่ไร่กุสุมา สวยๆยั่วๆอาหารเช้า กาแฟนะครับ สลัดบาร์ แล้วก็ วิว มาผู้ชม อ้าวลุย
อืม
เป็นไงบ้างไอ้ไข่กระทะโอเคไหมลูก
อร่อย
โอเคนะ
รายการ
รสชาติแบบกลมกล่อมมาก
ไส้กรอกก็โอเคเนาะ
ไส้กรอกเขาพี่เลี้ยงตักเยอะมากครับ
อ่อนเต็มที่
เต็มที่
เต็มที่เลยตอนเช้า
เต็มคาราเบล แม่พร้อมแล้ว
อร่อยแนะนำ วิวดีนะ
ดีมาก นี่อาหาร นะได้ ขายทิ้งเลย มาแล้วครับวันนี้อาหารเช้า แพ นมถุง
ข้าวผัดกับไข่ดาวกับทุกอย่างมิกเข้าไปเลยกัน
เอา ไม่ค่อยเน้นข้าวนะวันนี้ เน้นแต่เบาๆเบาๆมีขาเบาไปแล้ว
เบาหวิว
ขาทาน
ก็สำหรับคลิปไร่กุสุมาภูผาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ภูผาด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ลาไปพร้อมกับน้ำตก
ไป